เอาวันนี้น้องกัฟนั่งสมาธิที่คเนชาชลัยวันแม่วันแม่ น้องกัฟบอกก็ฝากหน่อย วันที่ วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ด สิงหาสองห้าหกแปดเพิ่งเป็นวันคเนศจตุถี เชิญลูกศิษย์ลูกหาทุกสายยานมาร่วม บวงสรวงเปิดเนตรสิสุบวงสรวงสิวดึงพระศิวะมาเทพ บวงสรวงพระแม่รัศมี และบวงสรวงพระเนตรปางได้กุเศษ มีบวงสรวง พระศิวะพระแม่อุมาองค์พระเนตรพร้อมครอบครัวที่เนชาชลัย นะครับน้องกัฟนั่งสมาธิอ่าหาลูกศิษย์ลูกหามาแล้ว เห็นภาพนี้แล้ว การเงินการงานราบรื่นเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดการเห็น เปิดสิ่งดีเข้ามาการเงินงานราบรื่นสาธุสาธุ วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาสองห้าแปดซึ่งเป็นวันคเนศจตุถี ขอเชิญ